สวัสดีครับเพื่อนๆที่เล่นเกม Ragnarok M Eternal Love นะ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง ระบบ Guild War ใหม่นะครับ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เพื่อนๆอยากรู้นะครับเดี๋ยว เรามาพูดคุยไปพร้อมกันนะครับ
地图上去做一些就是玩法上的一些添加，
เป็นอย่างไรกันบ้างครับระบบ Guild War ใหม่ที่
就是说所以我们留下了一些空位，比方说
ได้ดูการถ่ายทอดสด
几个城门旁边的这个城墙啊等等，其实这些位置的话，我们是有考虑的，后续可能会追加一些玩法在这里。但是就像之前所说的嘛，我们还是希望
จากเซิร์ฟเวอร์จีนไป เมื่อไม่นานมานี้นะครับ มีความรู้สึกอย่างไรก็ พูดคุยกันได้นะ
先推出这个新版本的一个赛制来看一下玩家的一个就是参与情况，或者说 是一个体验的情况，
สำหรับ Guild War ระบบใหม่นี้นะครับ
然后后续再针对性的去进行一些优化，是这样一个目的。
อย่างที่เคยเกริ่นไว้ตอนต้นนะว่า
那其实大家也有玩家
จะเป็นการแข่งขันแบบฤดูกาลนะครับหรือซีซั่นนั่นเองนะ
反馈说这张地图上的一些通路是比较窄的，那这个其实是比较适合于我们这个RO 的一个战斗啊。如果RO 我们一些地面性魔法或者说是一些陷阱之类的，在这种比较窄的一些环节上就比较容易去产生作用。强的公会来说，因为首先公会搬家会导致你的连续占领成这个
ก็ แบ่งเป็นรอบก็ซีซั่นละ3 เดือนมั้งนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ เวลาในการแข่งขันสงครามนะครับ
东西会被打断。
Guild War ในระบบ Guild War ใหม่นี้นะ
就比方说你可能占了 两次这个一城，然后下一次的话你要搬到别的县的话，你的连续占领就等于重新开始计算了。
จะถูกจัดขึ้นวัน พฤหัสนะครับ
然后不管是奖励还是分数的话，都会导致你在这个排行榜上有一个落后的一个情况
เวลาก็ 3ทุ่ม ถึง 3 ทุ่มครึ่งนะครับ
啊。
ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องระยะเวลานิดหนึ่งนะจากเดิมก็
所以说，这种装饰存在的话，会导致就其实，利用这个公会搬家的这个情况可能没有那么多，特别是对于这些大公会来说。
3 ทุ่มถึง4 ทุ่มนะครับ ลดลงมาครึ่งชั่วโมงนะ
那可能对于小公会来说，他们更容易去找到一个可能在这一赛季比较利于自己，我们会发现有很多公会频繁切线的话，可能会导致
ก็เหลือแค่3 ทุ่มถึง3 ทุ่มครึ่งนะครับ โดยในการแข่งขัน Guild War ใหม่นี้นะครับจะถูกแบ่งออกเป็นซีซั่นนะครับ
可能会考虑去 限制一下这个行为。
ซีซั่น1 2 3 4 5นะครับ ระยะเวลาในการแข่งขันเนี่ย ก็ซีซั่นละ3เดือนนะซีซั่นละ3เดือนนะครับก็คือ ทุกกิลด์ภายในเซิร์ฟเวอร์ก็จะมีระยะเวลา3เดือน นะครับในการ
的这一个据点，
ยึดบ้านครอบครองบ้านเก็บคะแนนนะครับ
因为这个位置其实它是到各个据点都是一个非常非常近的一个距离，它等于说是一个交通枢纽的一个概念。
เมื่อใกล้จบซีซั่นแล้วเนี่ย ก็ จะมีการรวบรวมผลคะแนนนะครับเพื่อจัดอันดั
无论是到内部的两个据点，还是说到旁边的两个，还是到最外围的这三个，其实它过去的这个距离都很近。
บของกิลด์นะ กิลด์ไหนที่ได้คะแนนสูงสุด ก็ จะมีรางวัลพิเศษให้นะครับ
所以一般来说，如果防守方在这里把自己的重兵放在这里的话，他可以对个据点。
各据点上的水晶应该，各据点上水晶的奖励应该是已经被夺了吧，夺得了吧？
แต่สิ่งที่เพื่อนๆรอคอยนะครับที่อยากทราบกันมากที่สุดนั่นก็คือระบบ
这样图标才会变成灰色。
是的，是的，
พันธมิตรนะครับ
因为现在的话，其实
ระบบพันธมิตรใน
因为虽然说我们目前这
กิลด์วอลใหม่นี้นะครับ
两个就是万物跟巅峰队两个队伍，它的这个赛制是没有计算到这个华丽
ก็ขอยืนยันว่ามีแน่นอนนะ
小水晶奖励的。但实际上的话，其实大家在打公会战就
แต่ว่า ไม่ใช่ฤดูกาลแรกนะครับไม่ใช่ซีซั่นที่ 1 ถ้าอ้างอิงจากเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับ
正常赛制的情况下，这个华丽水晶的奖励，就小水晶的据点水晶的奖励是非常关键的一个部分。
ระบบพันธมิตร
那么你从小地上可以看到，这个据点其实是有两种状态，
ในเซิร์ฟเวอร์จีนจะมาในซีซั่นที่2ก็คือ
第一种是它发光的一个状态，就是那个UI 图标上
นับจาก 3เดือนนี้ไปนะครับ
啊。第二种的话就是灰掉的一个状态。
เมษาพฤษภามิถุนาก็
如果它发光的话，说明这一个小据点的这个小水晶，它的奖励水晶还是在的。那如果它灰掉的话，就说明已经被别人抢走了。
คาดว่าน่าจะเริ่มกรกฎาคมนะครับ ในซีซั่นที่ 2นะครับที่จะมาพร้อมกับระบบพันธมิตร
啊，同时在这个据点上也会有附加这个公会的一个图标在上面，方便大家去认知到底这个据点是被谁所占据，是这样一个情况。
ดังนั้น เพื่อนๆใน SEA เซิร์ฟเวอร์เนี่ย เดี๋ยวก็รอติดตามข่าวแล้วกันนะครับว่า
那目前的话，基本上
เมื่อระบบ Guild Wars ใหม่
就像刚才哈密所说的，这座城的话，水晶应该都是被各个城市，
อัปเดตแล้วเนี่ยมันจะ เพิ่ม
各个公会被他们两个公会给抢夺了。
เรื่องระบบพันธมิตรลงไปเลยหรือเปล่านะครับก็คอยติดตาม
那么其实，在每场比赛中的难点就是我如何能够防守住自己的据。
ประกาศของเซิร์ฟเวอร์แล้วกัน
嘛，而且它的获取其实成本并不是非常高，
สิ่งที่เพื่อนๆยังมีข้อสงสัยก็คือ
就你只要去保证你的活跃度，然后每周能够参与这个公会战的话，你就能换到这些高级的装备。
เกี่ยวกับ ระบบ Guild Wars
所以其实它对于新人玩家或者说那些刚入门的这些玩家来说，他们是比较友好的一个存在。
WOC นะครับ ที่เปิด ให้เล่นทุกวันอาทิตย์ มันจะถูกยุบไหมนะครับ
那这样的话，其实一定程度上也是
ก็ขอบอกตรงนี้เลยว่าระบบ
就降低了这个经济的门槛吧，可能。
WOC นั้นจะไม่ถูกยุบนะ ยังคงมีต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ ตามเวลาของมัน
我们现在可以看到，虽然地图是比较大的，但是有几个据点
แต่จะมีการอัปเดตเพิ่มเติม ในอนาคต
中间的连通路也是非常非常的重要。可以看到，现在非常多的人都
นะครับ ทีมงานได้แจ้งไว้ว่าจะมีการปรับเปลี่ยน
躲在这个角落。
ในอนาคตแน่นอนเพื่อให้มัน
是的，我之前有看到玩家说这个地图它
ดีขึ้น แล้วก็ดูสนุกมากขึ้นนะครับ
就很大，但是是有一些地方可能是，
แต่ก็ยังบอกไม่ได้
就是
ว่า
比较空旷嘛，或者说是作用不是很明显。
จะปรับอะไรบ้างดังนั้น ให้รอติดตามประกาศอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับ
其实我们后续的话是也希望能在这张地图上去做一些就是玩法上的一些添加，
การอัปเดต WOC ในอนาคต
就是说所以我们留下了一些空位，比方说。
ระบบ Guild Wars ใหม่จะอัปเดตใน SEA Server เมื่อไหร่ ผมก็ขอคาดเดาส่วนตัวนะครับจะอยู่ในช่วง พฤษภาคมถึงมิถุนายนนะครับใน SEA Server แต่อย่างไรก็รอประกาศทางการอีกทีนะครับ นะ เพราะว่า อาจจะมีสิทธิ์เลื่อนนะครับ ก็จึงแนะนำว่าให้ดูประกาศทางการดีกว่านะ เพื่อความชัดเจนนะครับ ขอบคุณนะครับในการติดตามรับชมและรับฟังนะครับแล้วก็ กลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับสวัสดีครับ